โล อ่ะสวัสดีครับ SG 908 นะ คันนี้ผมจะรีวิวให้กับที่ ก่อนส่งนะครับ ขออนุญาต ปิดเต็มถังก่อน
ลิขสิทธิ์
ของพี่ทำลงศักดิ์นะครับ ของพี่ทำลงศักดิ์นะครับ นี่ก็ สารวัตรกำนันเนาะเท่าที่ผมเห็นใน detail นะโอเค เดี๋ยว เราจะมาแกะ ของใหม่นะ รีวิวก่อนส่งนะครับ SG 908 นะครับ 908 คุณนะครับ อุปกรณ์นะครับในกล่องก็จะมีมานะครับ มันจะอยู่ข้างล่างนะ ก็จะมี คู่มือนะครับ มีคู่มือ มีที่ชาร์จ มีใบสำรองนะครับ ก็จะอยู่ในนี้นะครับผม จะมองเห็นนะ สายชาร์จนะครับ คู่มือก็มีหลายแบบหลายภาษานะครับ คู่มือเขาค่อนข้างจะไฮโซเหมือนกัน ส่วนไอ้ตัว หัวจอยนะ หัวจอยอยู่ตรงนี้นะ หัวจอยที่เราใส่ตรงนี้นะครับ ใส่ตัวจอยนะ เวลาใส่จอยนะครับ ใส่จอยรูนี้นะ เราอย่ากดลงไปอย่างนี้นะครับ ให้ใช้หลักการค่อยๆหมุน ค่อยๆหมุนเข้านะ ค่อยๆหมุนเข้า นี่คืออุปกรณ์ของเขาครับ โอเค มันจะอยู่ข้างล่างนะครับ มาเรามาดูตัวโดรนกัน โดรนนะครับ กดลงไปนะ ตรง เคสบังกล้องนะครับ กดลงไปปุ๊บ กดลงไปง้างออกมา แล้วก็ดึงออก ครับ เวลาถ่างขานะครับ จับ ขาบนก่อนนะครับ ขาหน้า ออกสองข้าง ครับขาล่างนะครับ ก็คือขาล่าง โอเค แบตเตอรี่นะครับ อ๋อเด็กๆสองคนมีความตั้งใจอย่างสุดซึ้งครับ ตอนนี้กำลังฟังพอดแคสต์ในการลงทุนแล้วก็การ ทำอะไรของมันก็
อ่าใช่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 
ใช่ใช่ครับ อีกคน
รู้ได้ไงเนี่ยน้อง
ก็มีความรู้สึกแบบตั้งอกตั้งใจมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนเกี่ยวกับเรือนหุ้น การลงทุนเกี่ยวกับบิตคอยน์นะแล้วการลงทุนเกี่ยวกับ
รู้ดีอีกรู้ดีเออ
ใช่ คนมันจะรวยช่วยไม่ได้ครับ เด็กสองคนนี้ตอนนี้มันขยันขันแข็งมากครับกลางขับกลางคืนนอนตีหนึ่งตีสองครับ เนื่องจากว่า
เล่นเกมนะครับไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเออ
เออ
ลงทุนอย่างสุดซึ้งครับดู detail การลงทุนนะครับ ดูการ ศึกษาหาความรู้ทั้งวันครับ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแม็กอะไม่ได้นอนตีหนึ่งตีสอง
แม่เขาขอแม่เขาขอ
ศึกษาหาความรู้ทั้งวันนะครับ
เออแม่เขาขอ
ก็
ไม่ผิดนี่แม่ขอดิ
คือแม่เขาขอให้หาครับ ลูกก็เปิดหาครับ แต่ว่าคนละเว็บกับที่แม่ขอครับ
อ่าของลูกเป็น
จะไปคนละทิศคนละทาง
เว็บให้พร
เวลาเปิดนะ เปิดที่รีโมทเปิดที่ตัวโดรนนะครับ แล้วเปิดรีโมทนะครับ มันจะมีโชว์อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเช็ค ชุดกล้องนะครับปึ๊บ ค้นหาสัญญาณ Wi-Fi นะครับ ตัวนี้มันก็ปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ออกมา เดี๋ยวมาดูกับผมนะครับ ชิปต่อแป๊บหนึ่งเนื่องจากว่าตัวนี้มันจะต้องมีการเซตตัวนิดหนึ่งนะครับ ต้องใช้เวลาสักแป๊บหนึ่ง ต่อ Wi-Fi ใหม่นะครับ โอเค ต่อได้แล้ว อันนี้คือ ใช้งานได้แล้วนะครับ โอเค เมื่อกี้เราจะมองเห็นว่ามันต่อได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ เนื่องจากว่าเพิ่งแกะกล่องออกมานะครับ แกะกล่องมาครั้งแรก ยังไม่มีการเซตค่าอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็ลองมาต่อดูแล้วอีกอย่างก็คือผมจับโดนหงายท้องนะครับ เพื่อที่จะทำ เช็ดหน้าเลนนะครับ เมื่อกี้เพราะหน้าเลนมันสกปรกเนาะเนื่องจากว่ามันมีการห่อการแพ็คมา ผมกลัวว่าหน้าเลนมันมีปัญหาไหมเห็นเป็นรอยนะก็เลยเอา กระดาษทิชชู่มาลองเช็ดออก ก็ปรากฏว่ามันคือเศษฝุ่นเศษอะไรติดหน้าเลนมันเฉยๆตอนนี้ก็ใช้งานได้นะครับใช้งานได้ปกติละ เราจะมองเห็นว่า GPS ตอนนี้ขึ้นอยู่ที่8ดวงนะครับ เห็นไหม8ดวงนะยังอยู่โหมดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ท test ไปดู โอเค ก็ ถือว่าใช้ได้นะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมลองบินแล้วก็เดี๋ยวแพ็คส่งให้นะครับ อันนี้คือการเช็ค หน้าจอของ ระบบ GPS นะครับ แผนที่นะครับเป็นแผนที่ อันนี้คือหน้าเลน อันนี้คือดูแผนที่นะครับ อันนี้คือ กล้องนะครับตัวนี้กล้องล่างนะสลับกล้องล่างนะครับเห็นกล้องล่างนะกล้องล่างจะมีกล้องล่างตัวหนึ่งนะครับ การสลับกล้องล่างให้เรากดตรงนี้นะครับกดปุ่มนี้ ปุ๊บอันนี้คือกล้องหน้านะครับปุ่มนี้นะปุ่มสลับที่เป็นตัวกล้องที่เป็นหมุนๆนะครับ ชุดกิมบอลก็ใช้งานได้นะครับ GPS ก็ออนมาแล้วนะครับ9ดวงมองเห็นว่าตรงนี้ขึ้นนะครับ9ดวงแล้วแล้วก็ขึ้นโหมด2ให้เรียบร้อยนะครับ เนี่ยจะมองเห็นว่าตัวนี้ก็ขึ้น9ดวงนะครับขึ้นโหมด2แล้วพร้อมที่จะเล่นได้โอเคเดี๋ยวลองบินดูแล้วก็เดี๋ยวแพ็คส่งนะครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับอันนี้ก็ของพี่ ธำรงศักดิ์เนาะ จบแล้วครับพี่โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ